แม่ไปหมอก่อนเลย
ใส่
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนยังไงเอาหมุุนหมุน
จะหมุนห น หมุนหมุน
โอ
หมุนหมุ้น
โต๊ะจีนเหรอลูก
หมุน
เอ
อ่า
มีหมวกมินเนี่ยนด้วย
นี่มีคอกกระไดอยู่ข้างหลังด้วยนะ ใช่ไหม
ชอบไหมคะ
ไอ้เจ้า
ชอบ
หมุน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 
เอาหมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนห้
โอ
มุนหมุนขอได้ ของขอได้นั่น
คอกกระไดบ้าง
หาเขาโคไดกัน
อะไรอะไร
อันนี้นี่คอกกระไดมา
ก็ได้มาหาบอยอิง
มีคอกกระไดด้วยเอาวันนี้มีคอกกระไดด้วยอ่ะ
มาถ่ายกับบอยอิง นั่นไปเอามีเงี้ยนถ่ายกับเบียนด้วย
อ๋อ
มีเงี้ยนถ่ายกับเบียน เยอะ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 
เอาหมุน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 
เอ้ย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  เอ้ย
เอาวิ่งว่ายตามว่ายตามไปเลย ว่ายตามมาแล้วไหม
ขอหน่อยขอหน่อย
ขออะไร เอามาว่ายมาสิว่ายมาสิ
เอาไว้ไปหาป๊าป๊ากันไปไว้หาป๊าป๊ากัน
เอ้ยเอ้ยเล่น มากมายปลาไปฟังหา
ไปหาเขาก็ได้เลย
มาแล้ว เขาคอได้มาแล้ว
บุ้งทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรไหมคะ ฉี่ที่ไหนคะ ที่ไหนนะ ที่ตรงไหนอ่ะ ที่ในสระน้ำ เราต้องทำยังไงคะ บอกใครได้ไหมคะ ต้องเงียบๆใช่ไหมคะ โอเคโอเคแต่ทำมือโอเคโอเคพูดเบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆเบาๆไม่ฉี่ อีโอ้ยฉี่ในน้ำ ว้ และนี่คืออะไร
ป๊าไม่ต้องถ่ายแล้วค่ะหนูอยู่ตรงนี้หนูมาถ่ายดู น้องมีชื่อ ไปไหนก่อน
<laughs>